มาวีคสาม ต่อเลยนะครับน้องๆ เปิดอย่างนี้เลย โอ้โห สู้กับไอ้นี่นะ ตังเนี่ยนะ โอ้โห เกินไปบางที นี่เพลงแรกนะ ไม่ขยับอะไรเลย เพราะมันเป็น ไม้ตั้งโง่ๆที่ไอ้ ตั้ง เพลงแรกพอดีนะ เดี๋ยวได้กดผิด เพลงแรกจบแล้ว โอ้โห สั้นมาก นั่น ลงไปแล้ว นั่นไง อย่าทำให้เขาโกรธ เออ ไปทำให้เขาโกรธแล้ว บี เอฟ มันมาแล้ว ชิบหายกดไปปุ่ม กดผิดปุ่มบ่อยมากเลย เอาวะ ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันนะ แต่ชื่อคลิปน่าจะเขียนไว้อยู่ แต่เพลงมัน ชอบเพลงแค่นั้นแหละ อือ แล้วลากยาว เอาวะเอาวะเอาวะ ต้องลากยาวเออ โอเคเพลงแรกผ่านไป เพลงแรกง่ายอยู่ง่ายอยู่ถือว่าง่ายอยู่ แต่โหดแต่โหด โหดไม่ใช่ย่อยเลย
Sheep, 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 it's time. My lord. What the? Hmm, I see.
หนา คุ้นๆนะเนี่ย
There's only one way to put an end to this, but it's not gonna be pleasant. What the?
อะไรวะ เออกูแพ้กูรอบรอบนี้กูต้องไปแพ้ มันน่าจะพูดอย่างนั้น นั่นไงกูว่า special note อืม อันไหนมันกดได้วะกดใช่ไหมไออันอันบนอันล่างคือมีกดใช่ไหม น่าจะใช่เดี๋ยวลองก่อน ลองผิดลองถูกดูก่อนรอบนี้ ยังไม่มีอะไรน่าจะมีท่อนนี้แหละ ยัง นี่ไง อ๋อห้ามกดเลยวะ ห้ามโดนเลยวะ อืม ถ้ากดเอามีนี่มาบังใช่ไหม ไม่รู้ แต่เพลงไม่โหดมาก แต่มันนะลูกศรโหดนะแต่เพลงมันมาก นั่นไงอ๋อมันขึ้นมาเองโอเคไม่เกี่ยวกับลูกศรละ ตกใจเลยเมื่อกี้โอ้ อืมหมดหลักยาว มีตัวเดียวอ่ะไอ้ขี้เพลงโหดมากอะคือ แต่ก็รอดมาได้นะอืมไม่ธรรมดา
Not bad.
ไม่แย่นะเนี่ย อืม เฮีย cutscene ปกติกูไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้มาพูดต่อ cutscene นั่นแหละ ปกติผมจะเงียบมานั่งดู นี่อะไรอีกแล้ว combo อีกแล้ว โอ้ย combo อะไรอีกเนี่ยกดปุ่มอะไรวะ X Attack โอ้ โอเค มันมีตรงนี้ดูนี่นี่นี่ shift ซ้าย shift ขวา Attack หน้า Attack หลัง โอ้เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนนะไปตั้งค่าปุ่ม Discord ไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะผมโอเคกลับมาแล้วนะครับ ก็คือไอ้ปุ่ม shift ไอ้ shift ไอ้ shift ขวาไอ้ไอ้ shift ขวามันเป็นปุ่มที่ผมต้องปิดไมค์ Discord นะผมต้องไปปรับมาโอเค มันจะมันจะได้ไม่มีเสียงนะครับผมโอเค นะ spacebar เพื่อหลบนะ left shift ซ้าย attack ด้านหน้าอันนี้ attack ด้านหลังโอเค กูดาวด้วยวะ เชิด อ๋อนี่ด้านหลังโอเค มึงดูจังหวะไงวะ โอ้นี่ไง อะไร ชิบหาย มืดมากเอาใหม่ โอ้ยากไอ้เหี้ย เอาตรงปะ ใจกูผ่านได้ไงฮะกูถามก่อนใจกูผ่านยังไงฮะ มันมาพร้อมกันแบบโอ้โหแล้วมันคูดาวอ่ะอันนี้หลบ โอ้โหแล้วจะให้กูไปยังไง อันนี้ข้างหลังโอเค เอาชิบหายกูตีไม่ทัน อันนี้ด้านหน้ามันมาด้านหน้า ใครผ่านได้คอมเมนต์มาด้านล่างเลยเลยนะเจอกันคลิปหน้าครับผม